เฮ้ยเอาใหม่ดิขอลายนก เอ้ยเจ๋งเจ๋งแจกลูกซองไว้แจกลูกซองไว้
ขอด้วยขอด้วย
ซองฟรีครับผม
เฮ้ยใช้กันใช้กันหมดเลย ใช้กันหมดทุกคนเลย
ต่อแถวต่อแถวเดี๋ยวมันต้องบุกมาบีไว้ไปแอบที่บีกัน
เออไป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 
เดี๋ยวมันลัดมาเร็วเร็วเร็ว
ดัก
ขอหน่อย ขอหน่อย
ไอ้คนที่สามไม่ได้มันจะไหล
ได้พอพอแค่นี้พอ อย่าอย่าออกไปดิเบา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 เงียบเงียบเงียบมันจะมาแล้วเบาเบาอย่ากระโดด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เงาโผล่ไอ้ที่เงาโผล่ปะวะ ที่มันไม่มา
เอามีดลุมฟันมันไหม
เอาไปแล้ว ว่าใครจะตายก่อน <laughs> แข่งลูกสองค่อยๆไปเว้ยไม่รู้หรอกถ้าเราไม่วิ่งอ่ะ
มินไม่มีนะ
เอออย่าวิ่งอย่าวิ่งชิปตลอดทาง เห็นไหม
เอาวะ
ปลอดภัยบอกแล้ว เอาใครวิ่ง
ปลอดภัย จริงนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้ยหลอดตาย
มีตัวหนึ่ง
โอ้ยมันอยู่นี่
มันมองมันมองมิดอยู่มันไม่ได้มองบีวางเลย ไปบีแล้ว
วางก่อนไอ้ฟ้าวางก่อน
เอาลืมลืมลืม อืมเจอแกงลูกสองหน่อยเป็นไง เฮ้ยใครยิง
เอาเอา
เอาเอาเอา
หน้าต่างหน้าต่าง
โอ้เยอะเกินไปยิงไม่ทัน
ดีอ้วน
เอ้ยซิวซิว ซิวเลย แอบแอบบีแอบบีมันต้องรัดมาแน่นอนคราวนี้
Confirm
confirm เฮ้ยกูซื้อ Tec nine ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวซิวกูหมดกูก็ไปไก่ <laughs> เฮ้ยปืนโพปืนโพถอยมาหน่อย ปืนโพไอ้ยี่ปืน ปืนโพมาแล้วมามา
มาแล้วมาแล้ว
เตรียมตัวตาย
มาเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยมันลงทะเลไป ตามตามชิปไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยยัดหลังวะยัดหลังยัดหลังยัดหลังย่อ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 ง
ชิปไปชิปไป เบาๆดิ
เฮ้ยเหี้ย ชิปชิปเพื่อน
มึงก็เบาดิ อย่าวิ่งอย่าวิ่งรอก่อนดีนี่
เจอยังเจอยัง
เช็คเช็คเช็ค
หายมือ
Surprise, motherfucker.
ไอ้นั่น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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย จริงไม่โดน
ไอ้
ไอ้
หายมือยิง
ไอ้ยิงเทเลมันยิงไม่โดน
อยู่หน้าเลย
ไอ้ปิกาจูมันช็อตไม่แรง เอามีคนโดนช็อต
นี
รอ่ไว้รอไว้รอไว้
ไหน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 
เดี๋ยวกูรอไอ้รอหน่อยดิ
หวานไงครับ
เอา
เอาแล้วมึงเอาแล้ว
เอา
วาย
เอาเว้ยมึงโดนกูช็อตแน่ไอ้สัส มาว่ะมาว่ะ
เขียว
อืม
เย้ปิกาจู
หัวลั่น
เฮ้ยกูแอบ
ไอช็อตไอช็อต
กูแอบใน smoke แป๊บ มีคนอยู่บนเอป่ะ
โอ้ย
กูมาแล้วไอ้สัตว์มึงโดนกูช็อต
ขึ้นไซด์มาแล้วเก็บระเบิดไปแล้ว
อืมไอ้เหี้ยช็อตไม่ตาย ทำไมกูไฟฟ้ากูช็อตไม่โดนวะ เอาใหม่ อือหือ เอา <laughs> โดนไฟฟ้าช็อต
ช็อตช็อตก็แล้ว มึงอะทำไม่ได้
ได้ได้กูทำได้รอดู
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เลี้ยวไปมันช็อตแล้ว
เฮ้ย เอาเหลือคนเดียว
เห็นออฟ
เอาเอาสักคนไปลงนรก
ภารกิจมึงจะผ่าน
ไอ้เหี้ยปืนมันไกลไปกูขอเปลี่ยนระยะปืนกัน เฮ้ยเฮ้ยใครเดินมา
วางบี
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยพันแนวใช่ไหม
มาแล้วกำลังมา
tunnel tunnel tunnel
อู้อู้ ไอ้มันช็อตไม่โดนมันหลบไฟฟ้าก็ได้หรือว่ามันซื้อเกาะซื้อเกาะมันกันไฟฟ้าวะโอ้ my god